สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมารีวิว การที่เราได้เดินทางไปท่องเที่ยวที่เกาะซานโตรินีประเทศกรีซนะคะ EP ที่ 5 แล้ววันนี้จะพาเพื่อนๆไปชมความงามของเมือง Oia นะคะที่เราวงกลมไว้นั่นเองอยู่ทางตอนเหนือของเกาะซานโตรินีนะคะห่างจากสนามบินประมาณ 45 นาทีนะคะ เนี่ย ก็เมืองนี้เป็นจุดไฮไลท์เป็นเมืองสำคัญมากเป็นเมืองที่สวยที่สุดของเกาะก็ว่าได้นะคะ สวยมากๆจริงๆนะคะ แต่เนื่องจากว่า เราไม่ได้พักที่เมืองนี้นะคะแต่เราก็ เรียกแท็กซี่ มาส่งที่เมืองนี้นะคะช่วงประมาณ 4-5 โมงเย็นนะคะหลังจากที่ว่า ไม่ร้อนมากนะคะเพราะว่าช่วงกลางวันนี่แดดจะจัดแดดร้อนมากเราจะเดินแบบ มันจะถ่ายรูปไม่สวยอ่ะพอแสงแดดมันจ้ามากๆเนี่ยถ่ายรูปออกมานะไม่สวยเลยนะคะเราก็เลยรอให้ จนช่วงเย็นแล้ว 4-5 โมงเย็นนะคะเราถึงมาที่เมืองนี้กันนะถ่ายรูปก็จะแบบ ได้สวยพอแดดร่มลมตกนี่ยิ่งถ่ายรูปสวยเลยค่ะ นะคะ เมืองนี้ก็ ร้านอาหารเยอะโรงแรมเยอะมากแต่ก็ราคาสูงมากเลยทีเดียวนะคะ โรงแรมก็แพง ร้านอาหารก็ราคาค่อนข้างสูงนะคะเมืองนี้เนี่ย สวยมากค่ะ เป็นเมืองแบบ ที่โรแมนติกสุดๆนะคะ ก็ฝากไว้เป็นไอเดียนะคะสำหรับเพื่อนๆที่จะเดินทางมายังเกาะซานโตรินีนะคะถ้าใครมีงบประมาณที่ มากพอนะคะก็สามารถพักที่เมือง Oia ได้นะคะอย่างแบบ คือ มันสวยมากอะ ครั้งหนึ่งในชีวิตต้องยอมจ่ายอะไรเงี้ยเนาะแบบว่า คือ ต้องบอกว่าเมืองนี้สวยมากจริงๆเรายังเสียดายเลยว่าโอ้ เสียดายว่าเราไม่ได้มาพักเมืองนี้เนาะ แต่ว่าโอกาสหน้าถ้าเราได้ไปที่ซานโตรินีอีก เราตั้งใจแล้วว่าเราจะพักที่เมืองนี้ เราจะไม่ปล่อยให้โอกาสหลุดลอยไปเด็ดขาดนะคะโรงแรมก็มีเยอะนะคะหลากหลาย เลือกได้เนี่ยช่วงพระอาทิตย์ตกดินเห็นไหมมันจะสวยลงที่ต่างๆเขาก็จะเปิดไฟ เนี่ย ตามโรงคือตึกรามบ้านช่องโรงแรมต่างๆเขาก็จะเปิดไฟนะคะร้านค้านี่ก็จะเปิดยัน 4-5 ทุ่มเลยนะคะเนี่ยช่วงกลางคืนเราก็ยังเดินช้อปปิ้งกันอยู่เลยนะคะ ร้านอาหารร้านไอติมร้าน ผับบาร์สำหรับนั่งดื่มนะคะแบบเยอะมากๆเลยแล้วก็แบบ คือเดินเที่ยวได้แบบ ไม่เหน็ดไม่เหนื่อยเลยจริงๆ เพราะว่ามันสวยสวยมากๆนะคะ เนี่ยก็ฝากไว้ให้เพื่อนๆเป็นไอเดีย สำหรับที่จะมาพักที่เกาะซานโตรินีนะคะ ใครที่จะมาที่นี่ก็นั่นแหละค่ะ มาเลย สวยมากจริงๆนะคะ เนี่ยสวยที่สุดโรแมนติกสุดๆนะคะ เนี่ย สวยงาม สวยงาม โอเคค่ะ ก็ นำรูปสวยๆ บรรยากาศดีๆ มาฝากเพื่อนๆนะคะ เพียงเท่านี้ ยังไงก็ มาเที่ยวกันนะคะ เกาะซันโตรินีนี้ บอกเลยว่าไม่ผิดหวัง ไม่ผิดหวังจริงๆนะคะ สวยทุกมุม นะคะ เนี่ย มีอยู่เมืองสำคัญสำคัญก็จะมีอยู่ 3-4 เมืองนะคะ ซึ่งเราก็นำเสนอไปแล้ว เกือบจะทุกเมืองแล้วล่ะ อันนี้ก็เป็นเมืองสุดท้ายที่เราจะ นำมารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมความงามกันนะคะเนี่ยพระอาทิตย์ตกดินไปแล้ว แต่พระจันทร์ก็ยังสวยมาก วันนั้นเป็นวันที่โชคดีมากเลย พระจันทร์เต็มดวง นะคะเนี่ย สวยโรแมนติก สวยมาก สวยมาก สวยมากจริงๆนะคะ เนี่ย โอ้บรรยายไม่ถูกเลย สวยแบบสุดๆ โอเคค่ะ ไปละค่ะ